มีวัตถุต้องสาประดับพิเศษกำลังอาละวาด ไม่ได้การละ เราต้องรีบไปจัดการ ก่อนที่มันจะรุนแรงไปมากกว่านี้ เรียวคิเทนคา
化け物と強く里い仲間。
คันเหลือเกินนะ โอเค มา สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กับ Yol Manual นะ วันนี้ก็ อาจจะแปลกตานิดนึง แปลกตาไปเยอะเลยครับ ทั้งตัวผมเองด้วยผมก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่า นี่ผมทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> โอเค วันนี้เนี่ยผมมี สิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ได้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มันคือวัตถุต้องสาปชนิดพิเศษนะครับผม <laughs> ยังไม่หยุดเล่นนะ นี่นะ วัตถุต้องสาปชนิดพิเศษนะครับ นี่คือ ห่อกระดาษนะครับ <laughs> ไม่ใช่ โอเค นี่คือน้ำหอมนะครับ เดี๋ยวเราจะมา สลายเขาเรียกว่าอะไรอะปัดเป่าเหรอปัดเป่าวัตถุพิเศษนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ น้ำหอม ของ Aroma ไม่ใช่ Aramo Aroma นะครับ ที่ collab กับ Jujutsu Kaisen นะครับผม ก็คือ เรื่องมหาเวทย์ผนึกมารนะครับ เป็นอนิเมะชื่อดังของญี่ปุ่นเลยนะครับผม ซึ่งผมก็ชอบมากๆด้วยนะครับ พอจริงๆน้ำหอมนี้ออกมาก็น่าจะ น่าจะตั้งแต่ต้นปีแล้วมั้งนะครับ ผมก็ออกมาค่อนข้างนานแล้ว ผมก็ได้ไปดูที่บูธที่พระรามเก้าแล้วตอนนั้นก็สนใจเหมือนกัน แต่วันนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะครับ ที่เป็นแบบโอกาสพิเศษมากๆมากๆมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทาง Aramo Aroma นะครับที่เนี่ยส่งมาให้ผมได้ทดลองนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งมากๆด้วยนะครับ <laughs> เขาเป็นคนช่วยผมเองนะครับ ที่ทำให้ผมได้น้ำหอมกลิ่นนี้มานะครับผมโอเคนะจะมาดูที่แพ็กเกจกันก่อนนะครับ ตัวแพ็กเกจของ Aramo Aroma นะจะเป็นกล่องสีขาวนะครับสำหรับ Discovery Set นี้นะจริงๆเขามีทั้งขวดใหญ่ แล้วก็เป็นแบบ Discovery Set สำหรับคนที่อยากทดลองกลิ่นทั้งห้ากลิ่นนี้ก่อนนะครับอ๋อผมลืมบอกไปว่า Discovery Set เนี่ยมีน้ำหอมทั้งหมด ห้า กลิ่นนะครับ ห้า กลิ่น ห้า สไตล์ ห้า character นะครับที่ relate กับตัวละครในเรื่อง jujutsu kaisen ทั้ง ห้า ตัวละครนะครับมันจะเป็นตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราจะ มาดมไปพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งนะครับงั้นมาดูที่แพ็กเกจกันก่อนนะก็ในกล่องนี้เป็นกล่องสีขาวนะครับสี่เหลี่ยมนะทำออกมาได้สวยงามมากๆจริงๆก็ดูไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับผมแต่ว่าสโลแกนข้างล่างเนี่ยเขียนว่า the beginning of curse นะครับผมชื่อค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับจุดเริ่มต้นของคำสาปนะครับ <laughs> มีการปั๊มนูนให้มันเหมือนคล้ายๆเหมือนลายก้อนเมฆหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแต่มันคล้ายๆเหมือนลายก้อนเมฆแล้วก็ มีสกรีนของ ตัวเรื่องชื่อเรื่องครับ jujutsu kaisen เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็มีแบรนด์ Aramo Aroma อยู่ข้างล่างผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างลงตัวเลยนะมันสวยมากๆจริงๆนะแค่ Discovery Set ก็สวยแล้วนะครับผมไปเห็นขวดใหญ่ ในช็อปเขานะครับผมรู้สึกว่า โอ้โห เขาทำแพ็กเกจได้ดีดีจริงๆนะครับสำหรับคนที่อยากสะสมนะทั้ง เรื่องของกลิ่นด้วยนะครับบวกกับเรื่องของแพ็กเกจด้วยผมว่าขวดใหญ่น่าเก็บมากๆนะครับน่าเก็บมากๆจริงๆต้องไปดูเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าตอนนี้เขาเปิดออกมาเนี่ยมันโอ้โหคิดได้ยังไงแล้วก็ลงทุนมากๆนะครับโอเคถ้าใครมีโอกาสได้ไปเก็บผมแนะนำให้เก็บนะครับสำหรับขวดใหญ่แต่ถ้าใครอยากลองไปลองที่ช็อปก็ได้หรือว่าถ้าใครอยู่ไกลนะครับซื้อ Discovery Set นี้มาลองก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะ เรื่องการเปิดกล่องเนี่ยผมมีปัญหาเกือบทุกคลิป อ่ะเปิดง่ายนะอันนี้ เยี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับพอเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำหอมทั้งหมด ห้า กลิ่นนะครับ ห้า กลิ่น ห้า ตัวละครเนี่ยนะครับแล้วก็มี ห้า สีนะเหมือนขบวนการ Power Ranger นะครับ โอเคแต่ละสีเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่แตกต่างกันแล้วก็ จะ relate กับตัวละครที่แตกต่างกันนะครับผม ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดมกลิ่นแรกพร้อมๆกันเลยนะกันนะครับจะเป็นกลิ่นอะไรปะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่กลิ่นแรกกันเลยนะครับผม ผมขออนุญาตถอดแว่นก่อนแล้วกันนะเพราะว่า <laughs> มองมองไม่เห็นจริงๆครับมาที่กลิ่นแรกนะครับก็คือกลิ่น Under the Sunburst นะครับผมภายใต้แสงอาทิตย์ อันอบอุ่นนะครับ อันอบอุ่นเนี่ยผมเติมขึ้นมาเองนะแต่จริงๆมันแปลว่าใต้แสงอาทิตย์นะครับ ฟังจากชื่อแล้วก็ดูจากสีของขวดแล้วนะครับผมมันให้ความรู้สึกมันเหมือนแบบ warmy warmy เนาะดูมี energy นะครับดูอบอุ่นนะแล้วก็ น่าจะออกแบบแนว citrus หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจอ่ะเดี๋ยวลองมาดมพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค ด้วยความที่เสื้อผมแขนยาวนั้นนะครับ ผมจะจัดการพื้นที่อย่างไรดี ขออนุญาตนะ ดึงแขนเสื้อขึ้นก่อนนะครับผม อันนี้ ผมก็ฉีดตรงข้อมือแล้วกันตรงมือนะหลังมือนะครับ โอเค โอเคครับผมกลิ่น Under the Sunburst เนี่ยจริงๆมันมีความอ่า citrus จริงๆนะครับตามที่ตอนที่เราคิดไว้นะก็ มันเป็น citrus ที่ไม่ได้แบบจี๊ดขึ้นมาเยอะมากนะครับเป็น citrus ของพวกอารมณ์เหมือนส้มหรือว่าเกรปฟรุตอะไรพวกนี้มันจะไม่ได้แบบ citrus citrus มันจะแบบ citrus ส้มๆแต่ว่ามีความเปรี้ยวนิดนึงนะครับผมบวกกับมีความหอม หอมเอ่อหอมนัวๆเหมือนแบบพวกกลิ่นแบบลาเวนเดอร์อะไรประมาณนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แบบ floral จ๋าๆเหมือนกันนะครับทำให้ตัวกลิ่นเนี้ยเปิดมาเนี่ยมันมีความ citrus บวก floral บางๆนะครับผม ทำให้รู้สึกถึงความแบบมี energy นะครับมีความมี energy นะ แล้วก็ base ของมันนะครับตามตามมาจากกลิ่น citrus เนี่ยมันมีความ woody ด้วยนะครับผมซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้แบบไหนนะแต่ว่ามันมีความ woody ตามมาด้วยนะ มันทำให้กลิ่นนี้มันมีความเป็น citrus แหละก็คือดูมีพลังดูมี energy นะครับผมแต่ว่า ก็ดูมีความอบอุ่นไปในตัวนะครับผมซึ่งบุคลิกของคนที่ฉีดกลิ่นนี้นะครับผม น่าจะเป็นคนที่แบบ ดูอบอุ่นน่ะดูเข้าถึงง่ายแล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีพลังอยู่ด้วยแล้วมี energy อยู่ด้วยแล้วก็ รู้สึกมีความสุข happy อะไรประมาณนี้ครับ ก็ตัวกลิ่นเนี้ยจริงๆจะ relate กับตัวละครก็คืออิตาโดริยูจินะครับผมซึ่ง จริงๆก็ก็เข้าได้นะพอมานั่งคิดดูเนี่ยก็แบบเออมันก็เข้าได้นะเออก็ก็ก็ดูเข้ากับ character ของกลิ่นแล้วก็ตัวละครเหมือนกันนะครับเพราะอิตาโดริก็ดูมี energy เยอะเราพออยู่ด้วยก็จะมีความสดใสนะครับผมมีพลังนะฮะมีพลังงานตลอดเวลานะครับผมโอเคจริงๆกลิ่นนี้ดีเลยนะผมชอบนะครับใช้ง่ายนะจริงๆ everyday use ได้เลยนะครับผมใช้ไปทำงานใช้ไปออกกำลังกายไปเที่ยวคาเฟ่อะไรได้หมดเลยนะครับผมจริงใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ Under the Sunburst นะกลิ่นนี้ดีนะครับ จบไปแล้วกลิ่นแรก เดี๋ยวมาดูกันที่กลิ่นที่สองนะครับผมกลิ่นที่สองเนี่ยผมขอเป็นกลิ่น อันนี้แล้วกันนะ นี่นะครับ กลิ่นที่สองนะครับ Shade of the Rainforest นะครับผม อ่า นี่สีเขียวน้ำทะเลนะครับดูเขียวเป็นเขียวน้ำทะเลปะ หรือน้ำเงินอะ <laughs> เขียวเขียวน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมก็สวยดีนะครับสีนี้จริงๆก็ ชื่อกลิ่นมันดูค่อนข้างแบบ เป็นร่มเงาเหรอเฉดเหรอ เฉดนี่หมายถึงอะไรเฉดสีเหรอแบบหรือร่มเงา เฉดสีของป่าไม้ <laughs> เฉดสีของ ป่าดิบชื้นนะครับ Shade of the Rainforest นะครับ มาลองดมกลิ่นกันดีกว่านะ มาลองข้อมือข้างนี้แล้วกัน โอเค อ่าจริงๆการใช้สีเขียวน้ำเงินแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่ามันสุขุมเนาะกลิ่นมันก็อาจจะค่อนไปในทางสุขุมหรือเปล่า ไม่มั่นใจเอาลองดม โอ้จริงๆกลิ่นนี้โอ้หอมมากเลยนะ ผมชอบมากครับผมก็คือ มันมีความ หวานนัวของแบบ woody ขึ้นมา แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ดูหวานนัวขนาดนั้น มันเป็นมีความหวานหวาน woody บวกความ aquatic น้ำทะเล แล้วก็มีความเค็มๆขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็มีความแบบ ดอกไม้ floral ขึ้นมา แล้วก็มีโน้ตแห่งความเขียว งงไหม <laughs> สรุปก็คือมันเป็นแบบมีโน้ตเหมือนแบบมี woody นำมาก่อน แล้วตามมาด้วยพวกดอกไม้เอ่อ ดอกไม้พวก floral แล้วก็มีความ green บวกความ aquatic นะครับผมแล้วก็มีความเค็มๆนิดนึง มันทำให้รู้สึกเหมือนแบบผ่อนคลาย นะครับผมเหมือนเราเดินอยู่ในป่าดิบชื้นจริงๆเลยนะ จริงๆมันมีความแบบดมแล้วมันมีความสงบ แล้วก็มีความสุขุมนะครับผม ซึ่ง คนที่ใช้กลิ่นนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็น ผู้ชายที่ดูเป็น look เหมือนแบบ สุขุมนะ สุขุมนิ่งๆนะดูเข้าถึงยากนะ แต่ว่าพอเราทำความรู้จักเขาอะมันก็จะมีความแบบเออมันก็จะมีมุมที่ดูอ่อนโยนมีมุมที่มีมุมที่มีความสดใส อยู่ด้วยนะครับผมจริงๆก็เป็นกลิ่นแห่งคน introvert นั่นแหละเอาจริงๆกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแห่งคน introvert ซึ่งพอมา relate กับตัวละครแล้วก็คือ เมงูมินะครับผมคิดว่า โอ้ค่อนข้างจะเข้านะ จริงๆก็เมงูมิก็ดูมีความเป็น introvert นิดนึงนะ แต่ว่าเขาดูนิ่งๆ แต่จริงๆแล้วลึกๆเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดีนะครับผม เหมือนกับกลิ่นนี้เลย Shade of the Rainforest นะครับผม แสงเงา แห่ง ป่าดิบชื้น เฉดสีของป่าดิบชื้น ไม่รู้ <laughs> โอเคครับ ผ่านไปแล้วกลิ่นที่สองนะครับ ต่อไปเป็นกลิ่นที่สามนะครับผม ผมขอเลือกกลิ่น ตัวนี้ มาลองนะครับผม Into the Garden I Go นะครับ Into the Garden I Go นะครับ แบบจะเป็นสีแดง แดงแป๊ดเลยนะ เนี่ย โอเค น่าจะเดากันได้ว่าเป็นตัวอะไร แต่ว่า ผมรู้สึกว่าเห็นแค่ชื่อกลิ่นนะ Into the Garden I Go นะ ในสวนที่ฉันไปบวกกับขวดที่มีสีแดงเงี้ย ผมว่าน่าจะเป็นมีความแบบ จะเป็นสาว เป็น feminine เป็นแบบผู้หญิงแซ่บๆหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองดมด้วยกันอีกทีหนึ่ง ตรงไหนที่ผมยังเหลืออยู่ มา ผมขอข้อมือ ละกันเนาะ โอเค ข้อมือนะครับ โอ้โหกลิ่นตีขึ้นมา ดีมากๆ จริงๆกลิ่นนี้นะครับผมมันมีความ fruity ขึ้นมาก่อนเลย หวานหวาน fruity fruity ดูแบบผลไม้ ดูมีความอร่อยอะ แล้วตามมาด้วยกลิ่นดอกไม้ที่น่าจะเป็นแบบกลิ่นกุหลาบ บวกมะลิ ประมาณนี้ครับผมก็คือเป็นแบบ fruity แล้วตามมาด้วย floral จริงๆ fruity เนี่ยมันทำให้ดูมีความเซ็กซี่นะ แล้วก็ดูมีความแบบ เอ่ หวานแบบเข้มอ่ะหวานเข้มแต่ถ้าแบบมีแต่ fruity อย่างเดียวมันอาจจะมีความเลี่ยนเกินไปมันก็มีดอกไม้ขึ้นมาเพื่อลดความเลี่ยนนั้นแล้วมันทำให้ดูกลมกลืนกันมากขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ดูมีมีความเอ่อ หวานนัวของพวกมีความ woody ขึ้นมาด้วยนะบวกกับวานิลลาอะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่งผมคิดว่าตอนแรกเนี่ย มันมีมันดูเป็นแบบ ลูกสาวที่ดูแบบ เอ๊ะมันมีความแซ่บหรือเปล่าดูแบบยั่วๆหรือเปล่านะเออแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่ามองมองอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วผมคิดว่าเนี่ยภาพลักษณ์เขาดูเหมือนกับผู้หญิงนะที่โอเคแต่งตัวเป็นแหละดูเป็นสาวหวานอ่าเป็นสาวหวานแต่ว่าไม่ใช่ลุคคุณหนูเป็นสาวหวานที่มีความแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งนี้ไม่ใช่แบบ masculine มีกล้ามใหญ่อะไรประมาณนี้นะความแข็งแกร่งจากภายในเขาเป็นผู้หญิงที่มีความแบบอดทนและมั่นคงนะครับผมและมีความเฉียบขาดมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ Into the Garden I Go นะครับผมเป็นผู้หญิงลุคแบบนั้นนะครับซึ่งมา relate กับตัวละครก็คือโนบาระนะครับซึ่งโนบาระนะอ่ะโชว์ก่อนเออทำไมตัวอื่นผมไม่ได้โชว์นะ เนี่ยนะโนบาระนี้เป็นกล่องจุ่มที่ผมได้มา เดี๋ยวนะเขาจะดูเป็นผู้หญิงที่ดูมีความมั่นใจหรือดูมีความแข็งแกร่งนะครับอย่างที่ผมพูดไป โอเคนะครับก็ จริงๆกลิ่นนี้ค่อนข้างหอมเลยนะแต่มันค่อนไปในทาง feminine มากกว่า ซึ่งจริงๆแล้วนะผมชอบโน้ตของตัวอ้อมันมีโน้ตเชอร์รี่ด้วยผมรู้สึกได้ ผมว่าผมชอบโน้ตเชอร์รี่มากๆนะครับผมเอ่อแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันออกไปค่อน feminine มากกว่าแล้วก็ ใช้ในกรณีไหนได้บ้างนะครับผมก็ ก็น่าจะใช้ในที่ทำงานได้ไปออฟฟิศได้ไปเรียนได้นะครับผมไปเที่ยวกลางคืนก็ได้นะครับเที่ยวกลางวัน ก็ได้นะครับแต่ถ้าใส่ไปพวกแบบออกกำลังกายหรือว่า ไปอยู่ในที่ทำงานแบบแคบๆอะไรเงี้ยผมว่ามันอาจจะกลิ่นมันจะหนักหน่อยนะ กลิ่นมันจะค่อนหนักหน่อยแต่ก็พอได้นะฉีดเบาๆน่าจะไหวนะครับผม โอเคนะครับ จบไปแล้วนะครับทีนี้ก็ผ่านไปแล้วสามกลิ่นนะผ่านไปแล้วสามกลิ่นนะครับผมเดี๋ยวขอกลิ่นต่อไปเนี่ยจะเป็นกลิ่น ยอดนิยมนะครับผมคิดว่าเป็นตัวละครที่มีคนชอบมากที่สุดในเรื่องเลยละกันนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าจริงๆ จริงๆตัวผมเองอะผมชอบตัวเมงูมินะ ผมชอบเมงูมิมากๆนะครับผมแล้วก็ทั้ง skill แล้วก็บุคลิกท่าทางเนี่ยผมชอบมากๆเลยแต่ว่าก็มีตัวละครยอดฮิตอีกตัวหนึ่งนะครับผม มาดูต่อที่กลิ่นที่สี่นะครับก็คือ Beyond the Galaxy นะครับ สีเนี่ยเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับจริงก็เดาไม่ยากเลยนะว่ากลิ่นนี้ relate กับตัวละครอะไรนะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาดมไปพร้อมๆกันนะครับ Beyond the Galaxy นะฮะชื่อเท่มากเลยนะครับก้าวเหนือล้ำไป เกิน Galaxy ไปละเก่ง Beyond Galaxy ไปละ ไม่มีใครเก่งเท่าคุณแล้วครับผมโอเคครับ มาดมไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคมาขอข้อมือข้างนี้ นะครับ โอเค Beyond the Galaxy นะ อ่าโอเคครับผมมันมีความ มันเหมือน citrus ที่มีความมิ้นท์ก็คือแบบ citrus ออกมิ้นท์ ดูมีความเย็นๆนะครับ มีความเค็มเหมือนกันนะ citrus mint mint แล้วก็ดูเค็มๆ aquatic นิดนึง ให้อารมณ์เหมือนกับคนผู้ชายที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ครับ ผู้ชายสะอาด ผู้ชายอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ ดูมีความขี้เล่นนะครับ มีความขี้เล่น โอเค ก็แต่ว่ามันไม่ได้แบบ กลิ่นมันไม่ได้แบบ plain ขนาดนั้น ก็คือมันจะมีความเหมือน woody ตามขึ้นมาเป็นกลิ่นรองๆเนี่ย หลังจากที่ citrus กับมิ้นท์แล้วมันขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะมี woody เป็น base รองขึ้นมานะครับผม แล้วก็มีความมัสทำให้มันดูหรูหราขึ้นมานะครับ บวกกับมีความหวานนวลนิดๆของวานิลาบางๆนะครับ ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้จริงๆ โทนนี้มันจะได้กลิ่นในน้ำหอมผู้ชาย ลุคสะอาดค่อนข้างบ่อยนะครับผม แต่ว่าในสำหรับกลิ่น Beyond the Galaxy นะครับผม ก็ถ้าให้จินตนาการลุคของคนที่ใช้กลิ่นนี้เนี่ย ก็คงจะเป็นผู้ชายที่มีความแบบ เบื้องเบื้องหน้าเนี่ยจะมีความขี้เล่นนะครับ มีความขี้เล่นดูแบบแต่งตัวเป็นเป็นผู้ชายที่สะอาดดูแลรักษาตัวเองได้ดี ที่สำคัญคือผู้ชายที่ร่ำรวยนะครับผม แล้วก็เป็นผู้ชายลุคสปอร์ตนะ โอเค สปอร์ตแล้วก็ใจดีนะครับ แต่ว่า ในสถานการณ์ที่อาจจะตึงเครียดหรือว่าที่ต้องจริงจังเนี่ยเขาก็จะมีความสุขุมอยู่ลึกๆเหมือนกันนะ มันมาจากตัว woody ทั้ง base นะครับ เนี่ยเออมันจะไม่ได้แบบขี้เล่นจนเกินไปนะครับผมบุคลิกของผู้ชายก็คือจะไม่ได้เป็นคนที่ขี้เล่น แต่ว่าลึกๆแล้วเป็นคนสุขุมนะครับนี่ก็จะเป็นลุคของผู้ชายสปอร์ตใจดีนั่นแหละ <laughs> ถ้าให้ relate กับตัวละครก็คือโกโจนะครับผมอาจารย์โกโจของเรานั่นเองครับผมจริงๆแล้วก็ก็เข้าได้กับอาจารย์นะ ดูมีความขี้เล่นขี้เล่นนะครับผมแต่ว่าในสถานการณ์ที่คับขันหรือจริงจังเขาก็จะมีความ สุขุมแล้วก็มีความจริงจังขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับผมแต่จริงๆนะกลิ่นนี้ ดู ดูแบบขี้เล่นดูแบบ สดใสมากกว่ากลิ่นของเมงูมิอีกทั้งๆที่มันเป็นสีน้ำเงินออกโทนฟ้าเหมือนกัน อันนี้ introvert นะครับอันนี้แบบ super extrovert นะครับผม คนละขั้วกันเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผม ผ่านไปแล้วสี่กลิ่นนะ เดี๋ยวเราจะไปที่กลิ่นสุดท้ายกันเลยนะครับกลิ่นนี้ผมให้อยู่ในกลิ่นสุดท้ายเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่จริงมันผมไปลองดมมาแล้วมันเป็นกลิ่นที่หนักนะผมก็เลยเอาไว้กลิ่นสุดท้ายเลยเพราะว่าถ้าผมดมเนี่ย จมูกผมน่าจะ แน่นนะครับผมก็เลยเอาไว้กลิ่นสุดท้ายเลย แต่ประเด็นคือ เราจะฉีดมันตรงไหนดีนะครับ มากลิ่นสุดท้ายนี้ก็คือ The Darkness Flame นะครับเปลวไฟอันมืดมิด เปลวไฟที่ไม่มีไฟ เปลวไฟมืดๆ <laughs> แปลว่าอะไรดีแต่ว่ามันเป็นแบบความมืดมิดนะความมืดมิด มันเป็นคุณดู contrast กันเนาะ flame มันควรจะแบบไฟลุกโชนใช่ไหม แต่มันเป็นแบบ flame ที่มันมีความ darkness อะ ไฟที่ลุกโชนแต่มันทำให้ทุกอย่างมันมืดมนอะยังไงมันดูเหมือนแบบโอ้ดูมีความแบบเถื่อนนะดิบเถื่อนนะ ดูแบบ โหดร้ายนะ <laughs> โอเคดูจากสีน้ำนะครับจากทั้งห้า ห้าขวดเนี่ย สีเนี้ยน้ำเข้มที่สุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดมกลิ่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อืม โอเค ขออนุญาตฉีดตรงบริเวณแขนเสื้อละกันเนาะ นะ โอเคฮะ มา The Darkness Flame นะครับ ชื่อเท่มากๆ อือหือ โอเค จริง The Darkness Flame กลิ่นมันค่อนข้าง niche มากเลยนะครับผม niche ก็คือแบบ กลิ่นมัน unique มากๆ จริงถ้าไม่เคยไปลองเนี่ยแต่คนที่ไม่เคยไปลองแล้วอ่านโน้ตในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะ ผมคิดว่าเขาเดากลิ่นไม่ออกอะ กลิ่นแบบ ค่อนข้าง unique จริงๆนะ มันเป็นมีความเขียว ความเขียวเขียว เขียวเขียวชื้นชื้น เขียวเขียวชื้นชื้นบวกกับมีความ floral แต่เป็น floral ที่มันไม่ใช่ดอกไม้ที่มันสดใสอะมันเป็นดอกไม้แบบ ยังไงเดียดอกไม้ที่มันกลิ่นมันจะหอมแบบทึมๆอะ แล้วก็มีความเหมือนยายาอะไรสักอย่างยาแก้ไอ นี่หรอเออประมาณนั้นอ่ะมีความเขียวยาแก้ไอแล้วก็มี floral ที่มันดูทึมๆมีกลิ่นไม้บางๆ กลิ่นเหมือน จริงเหมือนยาแก้ไอเลยนะเหมือนแบบกลิ่นคนแก่เออใช่โอเคอ่ามันเป็นกลิ่น กลิ่นเหมือนคนแก่ กลิ่นเหมือนคนแก่ลองนึกภาพนะ เป็นอาแปะแล้วกัน อาแปะคนแก่ที่นั่งทำงานอยู่ในร้านขายยาในร้านขายยาขายยาแก้ไอ ในร้านขายยานั้นมีศาลเจ้าสีแดงตั้งอยู่ มีธูปปักอยู่แต่ไม่ได้จุด มันต่างกันนะมีธูปปักอยู่แต่ไม่ได้จุดมันเป็นธูปหอมแต่ไม่ได้จุดนะมันก็จะไม่มีความสโมกใช่ไหมอ่าแล้วก็ ในร้านเนี่ยก็จะมียาตั้งอยู่ซึ่งเป็นยาที่เป็นห่อกระดาษ อ่าแล้วก็มี ทำข้างนอกเนี่ยทำท่าเป็นฝนจะตกแล้วแต่ยังไม่ตก นะครับผมบวกกับร้านเป็นแบบ open air นะครับอากาศก็จะชื้นๆหน่อยอ่ะกลิ่นมันเป็นประมาณนั้น ลองนึกสภาพว่าเราเดินเข้าไปซื้อของที่ร้านนั้นดู มันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับอาแปะขายยาในร้านขายยาที่ อากาศอึมครึมมีศาลเจ้าสีแดงปักธูปที่ไม่ได้จุดมีดอกไม้วางอยู่ในแจกัน ดอกอะไรดี ดอกกล้วยไม้ละกัน วางอยู่ในแจกันนะโอเคแล้วก็ข้างนอกฝนทำท่าจะตกแล้วแต่ยังไม่ตกเป็น open air กลิ่นชื้นๆหน่อยอย่างนั้นเลย แต่ผมชอบนะ <laughs> อ้าวเออแต่กลิ่นมันแปลกดีอ่ะ ผมว่ากลิ่นเนี้ยถ้าสมมุติว่า จริงๆมันจะมีแบบคือถ้าใครได้มาดมอ่ะมันจะเป็น ไม่รักก็เกลียดเลยอ่ะ อ่าไม่รักก็เกลียดนะครับ อืมแต่จริงๆก็จริงๆหาโอกาสใช้ค่อนข้างยากนะไปเที่ยวกับ ครอบครัวอย่างนี้เหรอ อ่าไปเที่ยวกับครอบครัวฉีด ดมเป็นแบบสุคนธวารินเขาเรียกว่าอะไร สุคนธบำบัดอ่าแบบฉีดดมเองจริงๆมันมันมีความรู้สึกที่ผ่อนคลายนะมันก็ไม่ได้แบบตึงเครียดขนาดนั้นมันมีความผ่อนคลายในกลิ่นนี้อยู่ ทำให้รู้สึกเหมือนสงบ แต่ว่าก็ มีความที่แบบชื้นๆ มันทำให้เราดูทึมๆอะนะ โอเคครับผม กลิ่นนี้ผมชอบ โอเค ในในทั้งห้ากลิ่นนี้นะครับ ถ้าให้เอากลิ่นที่ผมชอบจริงๆนะ จริงๆมันเเขาทำดีทุกกลิ่นเลย จริงๆผมชอบมากๆ แต่ละกลิ่นก็มีความ unique แล้วก็มี character ของตัวเองนะครับผม แต่กลิ่นที่ผมชอบจริงๆนะก็คือกลิ่นนี้ Shade of the Rainforest นะครับ กลิ่นของเมงูมินะ ทั้งสีขวดแล้วก็ตัวเนื้อกลิ่นนะ ชอบมากๆนะครับผม จริงๆใช้ได้ทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ผมลองทดลองใช้มาแล้ว มันก็อยู่ได้ประมาณ จริงๆก็ หก ชั่วโมงก็พอไหวนะ หก ชั่วโมงนะครับ อยู่ในห้องแอร์นะครับ ก็โอเคเลยนะครับผม ตัวที่ สอง ที่ผมชอบก็คือตัว Under the Sunburst นะครับ เป็นกลิ่นที่ใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้ได้ทุกโอกาสจริงๆนะครับ กลิ่นนี้ everyday use ได้นะครับผม ใช้ได้ทุกโอกาสจริงๆ แล้วก็ใช้ง่ายมากๆ แล้วเป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง friendly คนเข้าถึงง่ายนะครับผม แล้วก็อันที่สามนะครับ <laughs> ทุกคนอาจจะเดาว่าผมชอบ Beyond the Galaxy แต่ไม่ ผมชอบ The Darkness Flame มันเป็นกลิ่นที่แปลกนะ กลิ่นที่แปลกแต่มันมีความ น่าสนใจแล้วมันมีความ unique อยู่นะครับสำหรับคนที่ อ๋อ ลืมบอกไปกลิ่นนี้มัน relate กับตัวละครก็คือสุคุนะนะครับ สุคุนะนะ จะเห็นว่า เนี่ยในแพ็กเกจเขานะ เป็นอันเดียวเลยนะครับที่ ที่เขาทำ background ให้มันเป็นสีดำนะ เนี่ยเห็นว่า ใน ห้า ช่องนี้จะมีช่องหนึ่งที่เป็นสีดำนี่ก็คือช่องของขวดของตัว The Darkness Flame นะครับของสุคุนะมีความมืดมนที่สุดนะครับ อ่าโอเคก็จริงๆกลิ่นนี้ผมชอบนะมันมีมันดมแล้วมันสงบจิตสงบใจดีอะมันดูมีความทึมๆฉีดดมในวันที่ฝนจะตกนั่งอยู่ที่ห้องมองหน้าต่างอะไรเงี้ยโอ้ สบายนะครับผม โอเค จบไปแล้วนะครับกับ ห้า กลิ่นนะครับของ Aramo Aroma นะครับที่ได้ collab กับ Jujutsu Kaisen นะครับผมนี่ผมขออนุญาตกลับมาใส่แว่นแล้วนะโอเครีวิวเสร็จแล้วไม่ต้องมองเห็นแล้ว <laughs> โอเคก็ จริงๆกลิ่นนี้ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆนะครับสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับกลิ่นนี้ทำออกมาได้น่าสนใจ ทุกกลิ่นเลยนะครับผมชอบทุกกลิ่นเลยแต่ก็ตามลำดับที่ผมได้ลำดับไปเมื่อกี้นะครับตามลำดับตามความชอบนะแล้วก็ จริงละครเออไม่ใช่ละครการ์ตูนเรื่องนี้นะครับสนุกมากๆนะครับทุกคนไปหาดูได้นะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทาง Aramo Aroma นะครับที่ได้ส่งกลิ่นนี้มาให้ลองแล้วก็ได้ไป collab กับ Jujutsu Kaisen นะครับผมทำดีมากจริงๆนะครับผมชอบมากๆนะครับทำดีทำถึงนะครับผมผมชอบจริงๆ <laughs> โอเคถ้ามีโอกาสนะครับจริงก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมอยากจะไปซื้อขวดใหญ่มานะครับผมเดี๋ยวแพ็กเกจมันสวยจริงๆนะจริงๆแบบน่าเก็บมากๆเลยผมว่าถ้าใครแบบมีงบนะครับสามารถซื้อมาสะสมก็ยังดีนะห้ามทิ้งกล่องเลยนะกล่องเนี่ยสวยมากๆนะครับผมอืมก็ วันนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับผม ห้า กลิ่น ห้า ตัวละครนะครับ ถ้ามีอะไรติชมนะครับ หรือว่าให้กำลังใจกันนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อยากให้รีวิวกลิ่นไหนอีก ก็เดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่ แล้วก็เอากลิ่นอะไรที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้ชม ได้ลองดมไปพร้อมๆกันอีกนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับผม subscribe อ่าลิ้นพันกันแล้ว อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ นี่ครับ เย้เทงไข่ พูดถูกไหมเนี่ย กลางอาณาเขต